บูชา ซาตาน ภาพที่ท่านกำลังรับชมอยู่นี้ คือภาพของยูทูบเบอร์ทางโลกอินเทอร์เน็ต โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังครับ กลางป่าแห่งหนึ่งทางตะวันออกกลาง มีกลุ่มยูทูบเบอร์กลุ่มหนึ่งที่เขาเชื่อกันว่า หากนำแพะมาผูกทิ้งไว้กลางป่าแห่งนี้ ไม่นานซาตานหรือปีศาจตามความเชื่อของพวกเขาที่สิงสถิตอยู่ในป่าแห่งนี้จะปรากฏตัวขึ้น เพื่อมารับการบูชายัญแพะ ระหว่างการทดลองนำแพะมาผูกทิ้งไว้กลางป่าแห่งนี้ พวกเขาได้บันทึกภาพทิ้งไว้ และพวกเขาเชื่อว่าสามารถบันทึกภาพปีศาจปริศนา หรือที่พวกเขาเชื่อกันว่าคือซาตานเอาไว้ได้ และได้ปรากฏร่างประหลาดคล้ายซาตานหลายต่อหลายครั้ง พร้อมกับเสียงร้องอันโหยหวนหลายต่อหลายครั้งเช่นกัน ถือเป็นอีกหนึ่งคลิปที่มีความแปลกประหลาดบนโลกอินเทอร์เน็ตทั้งนี้ขึ้นอยู่กับความเชื่อของแต่ละบุคคลนะครับ ชอบใช้คลิปประหลาดแบบนี้ อย่าลืมรีโพสต์และกดติดตามช่อง TikTok ของเราด้วยครับ ขอบคุณครับ
खालसे खालसे नहीं खालसे खालसे।
बकरी से कैसे पहचान हो गया?